งานบริการเด่น หนึ่ง การขึ้นทะเบียน SME หรือ SME ONE ID สามารถขึ้นทะเบียนได้ สาม รูปแบบ หนึ่ง ผู้ประกอบการบุคคลธรรมดา สอง ผู้ประกอบการนิติบุคคล สาม ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน โดยเมื่อขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้ว สามารถดาวน์โหลดเอกสารการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ SME เพื่อรับสิทธิประโยชน์จากภาครัฐได้ สอง ธุรกิจสถานพยาบาล มีงานบริการที่เกี่ยวข้อง การขอใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาล และการขอใบอนุญาตให้ดำเนินการสถานพยาบาล ตลอดจนใบประกอบโรคศิลปะ สาม ธุรกิจสปา ผู้ประกอบการที่สนใจอยากมีร้านสปา ร้านนวดเพื่อสุขภาพ หรือร้านนวดเพื่อความงามเป็นของตนเอง สามารถขอใบอนุญาตเปิดกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพได้ และนอกเหนือจากนี้ ผู้ที่สนใจประกอบอาชีพในสายธุรกิจนี้ ยังสามารถขอใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการหรือผู้ให้บริการในสถานประกอบการได้ สี่ ธุรกิจค้าปลีก การนำสินค้ามาจำหน่ายในร้าน จะต้องมีการขออนุญาตก่อน เช่น การขออนุญาตจำหน่ายยาสูบ หรือสินค้าที่มีอันตราย หรือสินค้าที่ต้องการให้มีการควบคุมการจำหน่าย เช่น อาหารสัตว์ ห้า การขอจดทะเบียนนิติบุคคล เพื่อประกอบกิจการให้บริการวิชาชีพบัญชี นิติบุคคลที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการสอบบัญชี การทำบัญชี เป็นนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้ว ยังต้องดำเนินการจดทะเบียนเพื่อประกอบกิจการกับสภาวิชาชีพบัญชีอีกด้วย